สวัสดีค่ะ ตอนนี้ข้าวมันไก่หน้ามออยู่ที่ตลาดไทยนะคะ ก็หลังจากที่กลับจากขายของที่โรงงานพี่ยาคนลุมเสร็จนะคะ เดี๋ยวก็ มาเดินดู นะคะ มาเดินซื้อขิงนะคะ กับพริกเพื่อที่จะทำน้ำจิ้มไปเอ่อขายต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เก็บร้านเสร็จประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ ก็ พอเก็บร้านเสร็จเราก็รีบ มาที่ตลาดไทยต่อเลยนะคะ ก็จะมาดูขิงกับ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็เครื่อง เครื่องทำน้ำจิ้มในวันพรุ่งนี้นะคะ บรรยากาศการขายในวันนี้ก็รู้สึกว่า สนุกมากๆเลยนะคะ พี่ๆ เพราะว่าแบบอ่าลูกค้าเยอะมากทั้ง เอฟ ซี นะคะ ที่ ตามมา ชิมมาให้กำลังใจข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ก็ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ที่มาอุดหนุนข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ ตอนแรกข้าวมันไก่หน้ามอจะขายในราคายี่สิบห้านะคะ แต่ว่าพี่ยาคนลุมเกรงว่าข้าวมันไก่หน้ามอจะ อ่าไม่มีกำไรนะคะ จากการขายที่เพราะว่าต้นทุนก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะพี่ยาก็เลยอนุญาตให้ขายในกล่อง ราคากล่องละสามสิบบาทนะคะสำหรับข้าวมันไก่ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ยาคนลุมนะคะ ที่ อ่า เป็นห่วงข้าวมันไก่หน้ามอนะคะ เพราะว่าเกรงว่าถ้าเกิดว่าขายในราคายี่สิบห้าบาทเดี๋ยวจะไม่มีกำไรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ เราก็จะเลือกขิงแก่สวยๆแบบนี้นะคะ ไปทำน้ำจิ้ม นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกซื้อขิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อพริกขี้หนูต่อเลยค่ะ เนี่ย อ๋อนี่ไง ก็ได้นี่ไง เอาอันไหนอะ
จะเดินวนไปเดิน
ค่ะไปไป อ่ะไปสั่งเอา เนี่ยค่ะ เอาไปโลนึงเลยก็ได้ นี่นะคะ พริกขี้หนูก็มีหลายราคานะคะ ให้เราเลือกซื้อค่ะ เหรอ โอ้แตงแบบสวยมากเลยนะคะ ที่อย่างเงี้ยเท่าไหร่คะ
สองร้อยหกค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบอ๋ออันนี้สิบโลใช่ไหมคะ
โลสิบโล เดี๋ยวกันนะ
ตอนนี้เราก็มาเลือกซื้อเตยก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเลือกซื้อเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จจากซื้อเตยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกซื้อแตงกวากันต่อเลยค่ะ พี่อันนี้แตงถุงเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่จ้ะ
ร้อยยี่สิบ อันนี้กี่โลอะคะ
ห้าโลจ้ะ
ห้าโล ถุงละอันนี้ถุงละกี่บาทคะ
ห้าโลร้อยยี่
อ๋อห้าโลร้อยยี่
อันนี้สามโลนี่ก็ห้าโลเหมือนกันนี่ลูกใหญ่อันนี้เบอร์สวย
ใหญ่เลยอยู่
สวยกว่า ร้านเมื่อกี้น่ะ
ก็ใช่ดิ
อืม ต้องเอาเงินแม่มั้ง
โอเคให้มาเนี่ยเจอเจอสวยๆแล้วมะ
เนี่ยเนี่ยเอาถุงนี้ก็ได้
แต่ลูกเล็ก
ผมเลย
ๆครับผม
เอาใส่ถุงหิ้วไว้ด้วย พอก็เอามาร้อยนึงพอพอ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เลือกซื้อแตงได้แล้วนะคะ อ่าห้ากิโลร้อยยี่สิบนะคะ เป็นไซส์สวยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เหลืออะไรอีก
ลากไปที
เอ่อเหลือรากผักชีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เอาเนื้อเปล่า
เดี๋ยว อันนี้รากผักชี ขอบคุณค่ะ สิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้เราซื้อของบนลานครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเดินไปซื้อมันไก่ค่ะ
ดี แอล ดี แอล หนึ่งศูนย์สี่ เอา
แล้วก็กล่องสามเนาะให้หนูไปส่งไหมหรือว่าไปเอง
ไอ้ที่ซื้อไปเมื่อวานใช่ไหม
ตอนนี้เราก็เลือกซื้อมันไก่มาได้แล้วนะคะ ซื้อมาทั้งหมด สองกิโลค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามันไก่นี้ไปเจียวนะคะ เจียวเอาน้ำมันไว้ทำข้าวมันไก่ในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือของที่เรา ขนกลับมานะคะ จากหลังจากที่เราไปขายที่โรงงานพี่ยาคนลุมเสร็จนะคะ ก็เต็มท้ายกระบะเลยค่ะ